สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง rabbitdrinks นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูน้ำมะนาวปั่นแล้วก็น้ำมะนาวคั้นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้เราจะใช้มะนาวค่ะ เป็นมะนาวแป้นนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้มีเท่านี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการเตรียมมะนาวก่อนนะคะ เราจะใช้มะนาวประมาณ 7-8 ลูกได้นะคะ อยู่ที่ขนาดของมะนาวนะคะว่าลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะ สำหรับมะนาว 7 ลูกนะคะ เราจะใช้กับน้ำ 2 แก้วค่ะ มะนาวที่เราใช้เป็นมะนาวแป้นนะคะ เพราะว่ามะนาวแป้นจะมีน้ำค่อนข้างเยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมคั้นมะนาวกันก่อนนะคะ พอเราได้มะนาวที่เราคั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำมะนาวคั้นกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้มะนาวอยู่ที่ 35 ml นะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะสำหรับวันนี้เราใช้เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปค่ะสำหรับน้ำเชื่อมนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 50 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะสำหรับน้ำเปล่าเราจะใช้อยู่ที่ 140 ml ค่ะตามด้วยเกลืออีกนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะพอคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเทใส่แก้วกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำมะนาวคั้นแก้ว 22 ออนซ์เช่นเคยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมะนาวคั้น 1 แก้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำมะนาวปั่นกันนะคะ สำหรับมะนาวปั่นนะคะ เราจะใช้มะนาวอยู่ที่ 40 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะสำหรับน้ำเชื่อมเราจะใช้อยู่ที่ 80 ml ค่ะ ทีนี้ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะสำหรับน้ำเปล่าเราจะใช้อยู่ที่ 120 ml นะคะ ตามด้วยเกลืออีกนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ พอเราได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่โถปั่นกันค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งพูนๆแก้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยค่ะ พอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำมะนาวปั่นแก้ว 22 oz ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำมะนาวคั้นแล้วก็น้ำมะนาวปั่นนะคะ เป็นเมนูหนึ่งสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถลองนำสูตรนี้ไปทำทานที่บ้านดูได้นะคะ ถ้ารสชาติเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม กดไลค์กด Subscribe ช่อง rabbitdrinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย rabbitdrinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ